สวัสดีทุกคน คือใช่คุณนั่นแหละ คือวันนี้เราอยากจะหาหัวข้อมาพูดคุยกัน ซึ่ง ทุกคนแบบสังเกตหรือเปล่าว่าแบบ ภาพยนตร์หนังอะไรพวกเนี้ยหรือว่าซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยมันเป็นหัวข้อที่ถูกนำกลับมาแบบ reuse บ่อยมากเลย ซึ่งแบบซอมบี้ในหนังหรือแบบซีรีส์ต่างประเทศเนี่ยก็ถูกตีความในแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแบบมันมีหลายรูปแบบมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องต้นกำเนิดของซอมบี้ ในทางไสยศาสตร์กันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปในประมาณแบบร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเฮติที่อยู่ในหมู่เกาะอินดิสตะวันตกทวีปอเมริกาเหนือชาวเฮติที่สืบเชื้อสายทาสผิวสีแอฟริกันเนี่ยมีความเชื่อเรื่องลัทธิวูดูไสยศาสตร์มนต์ดำ ชาวเฮติขึ้นชื่อเรื่องความยากจน แล้วก็เกิดโรคระบาดบ่อยทำให้มีคนตายจำนวนมาก ลัทธิวูดูที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยจึงได้ขโมยศพ เพื่อใช้ในการทำพิธีทางไสยศาสตร์และถูกปลุกให้คืนชีพด้วยเวทมนต์แต่ซอมบี้ในเฮติ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโบโก เป็นซอมบี้ที่สามารถเดินได้กินอาหารได้แต่ไม่ทำร้ายคนเหมือนที่เราเห็นในหนังหรือว่าซีรีส์ต่างๆซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคิดว่าสิ่งที่ทำให้คนมีลักษณะเหมือนซอมบี้เนี่ยมาจากพิษของพืชแล้วก็สัตว์บางชนิดผสมกัน แล้วก็ถูกวางยามากกว่าถูกเวทมนต์ และพิษก็ทำให้สูญเสียสติหรือการควบคุมตนเองหรือหมดสติไปหลายวันแล้วฟื้นแต่ไม่มีสติกลับมา มีมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ในลัทธิวูดูนั้นเนี่ยซอมบี้เป็นศพที่ถูกปลุกให้กลับขึ้นมาอีกครั้งโดยพ่อมดที่เรียกว่าบอคอ ซึ่งซอมบี้นั้นเนี่ยไม่มีความคิดเป็นของตนเองและจะได้ทำงานตามรับใช้ที่เจ้านายต้องการ เชื่อกันว่า ถ้าให้ซอมบี้กินเกลือแล้วเนี่ยซอมบี้ก็จะกลับมาตายที่หลุมศพของตนเองอีกครั้ง เวดดาวิสเนี่ยได้เขียนถึงเรื่องซอมบี้ในทางแพทยศาสตร์จากประสบการณ์ที่เดินทางไปเฮติในปีคศหนึ่งเก้าแปดสองไว้ในหนังสือสองเล่มของเขา คือดาวิดระบุไว้ว่าซอมบี้นั้นเกิดจากผงแป้งสองชนิดเข้าไปในกระแสเลือด โดยแป้งชนิดแรกคือ
Coup de poudre.
ซึ่งมีพิษที่เรียกว่าเตโตรโดท็อกซินหรือว่าเตโตดอก โอเคมีมีหลายชื่อเรียกเลย ซึ่งเป็นชื่อเรียกพิษที่อยู่ในตัวปลาปักเป้า ซึ่งเป็นพิษกับระบบประสาท และพบได้ในเนื้อของปลาปักเป้า ส่วนแป้งประเภทที่สองนั้นเป็นยากล่อมประสาท เมื่อใช้รวมกันแล้วบอคอก็จะสามารถควบคุมเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายได้ ดาวิสบรรยายถึงกระบวนการนี้ว่า ก่อนอื่นนั้นผู้ที่เป็นซอมบี้จะต้องอยู่ในสภาพที่เหมือนตาย จากนั้นก็จะตื่นขึ้นมาด้วยสภาพจิตใจที่สับสน แล้วบอคอก็จะใช้ยาและการสะกดจิตซึ่งเสริมด้วยความเชื่อของเฮติให้คิดว่าคนตายไปแล้วก็จะกลายเป็นซอมบี้ โอเคเอาเป็นว่า แล้วก็ หมดเรื่องที่จะพูดคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้ ข้อมูลที่หามาได้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ ขอบคุณค่ะ